สวัสดีค่ะทุกคนเอาแล้วไง หลังจากคลิปที่แล้วนะคะ
มันมาแล้ว
ที่เราบอกว่าพี่สายติดโควิด แล้วก็แบบว่าเดี๋ยวรอดูกันว่าเราจะติดไหมวันนี้เอาแล้วเมื่อคืนนะคะ เด็กจิ๋วเริ่มมีอาการเจ็บคอ ก็เลยออกมา
แล้วกดจิตตัวเองหรือเปล่า
ให้แคมุนเออไม่รู้สะกดจิตหรือเปล่าแบบมันเครียดหรืออะไรก็ไม่รู้แต่มันเจ็บคอแล้วทีนี้ก็ออกมาให้แม่ตรวจปรากฏว่าพอตรวจเมื่อคืนนะคะไม่เป็นยังเป็นขีดเดียวอยู่
แต่เขาบอกว่าเจ็บ ตรวจเมื่อคืนยังขีดเดียว
ซึ่งพอมาตอนเช้าเนี่ยเพื่อนๆทุกคนที่ไปถ่ายคลิปนะคะ ก็เริ่มมีอาการมีเจ็บคอ
อาการเจ็บคอ
มีแบบว่าไอแล้วก็มีคนนึงไข้ขึ้นสูงมากเออ
เพิ่งไข้ขึ้นตอนบ่ายใช่ป่ะเออ
เออใช่แล้วก็แบบว่า มีเพื่อนคนหนึ่งติดแล้วขึ้นสองขีดเลย
ใช่ คือตอนเช้าเนี่ยก็คุยกันว่าเด็กเป็นยังไงบ้างคะเด็กๆก็คือคุยกับคุณแม่แม่ใช่ไหมก็คือทุกคนมีอาการเดียวกันคือเจ็บคอ
มันติดแล้ว
แต่มันจะมีบางคนที่ไม่เป็น ก็มี มีคนรอด
เหรอ
อ่ะ ก็คือมีคนรอดก็คือโฟกัสที่ครับที่ไม่เป็น อ่ะ ก็คนที่เจ็บคอก็จะมีพิมนาดาหนูดี แม่ป๋า อ่า ที่เจ็บใช่ไหม ทีนี้เนี่ยก็ยังไม่ได้ตรวจ เพราะว่าเนี้ยเด็กพิมพ์ยังมีสอบออนไลน์อยู่ ก็สอบไปเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้สอบเสร็จแล้ว ก็เลยจะมาลุ้นตรวจพร้อมกัน แต่คนที่รู้ว่าติดไปแล้วตามไปแน่ๆก็คือนาดา เพราะว่าเขาคุณแม่เทสส่องครั้ง
ใช
คุณแม่เขาบอกว่าสองขีดแล้ว แต่หนูดีเนี่ยมีไข้แล้ว แม่ว่าดูจากอาการไม่รอด ได้อัปเดตอาการพี่สายไหมไม่คุยกับพี่สายสองคน ก็คือโทร โทรคุยกันด้วย เสียงไม่มี อย่างนี้เลยนะ
จริงเหรอ
เออ เสียงไม่มีเลยทั้งคู่ แล้วก็ไอตลอด พี่สายไอตลอด แล้วก็วันนี้เขา เอ่อ พี่สายเขาก็ไปหาหมอกันมาแล้ว หมอก็จะให้ยาตามอาการนะ มียาลดน้ำมูก
เฮ้ย
ยา
ปลาไอ
ไอแคกเมื่อกี้ ลดน้ำมูกละลายเสมหะ โน่นนี่นั่น มีพาราอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าไม่ได้จ่ายฟาวิให้ แล้วก็
เอาทำไมล่ะคะ
ก็มันไม่ได้อาการหนัก แล้วก็เขาก็กลับมา home isolation ที่บ้านกันอะไรเงี้ย เขาไม่ได้อยู่โรงพยาบาล เพราะว่าอาการไม่ได้หนักมาก แต่ว่าก็จะคือที่นั่นก็คือที่มันรำคาญก็คือเจ็บคอและไออะไรเงี้ย ไข้ก็ขึ้นขึ้นลงลง เห็นพี่ชายเล็กบอกนะ อ่า ทีนี้ของเราเนี่ย แม่วันนี้ตลอดทั้งวันแม่จะมีอาการก็คือมันแสบคออ่ะ มันแสบแสบ แสบทางเดินหายใจ แสบไปหมดเลย รู้สึก แล้วก็รู้สึกว่าเสมหะมันเยอะ น้องพี่มีอาการอะไรวันนี้
เจ็บคอมากกลืนน้ำลายอย่างเงี้ยก็เจ็บคออยู่เฉยๆก็เจ็บเจ็บไปหมดเลยแล้วก็แบบว่าฮัดชิวแล้วก็ไอ
แต่ยังไม่มีใครมีไข้ เออ แม่ก็ฮัดชิวเยอะ ปาก็ฮัดชิวนะ แม่ได้ยิน ปาฮัดชิวหลายทีมากเลยอ่ะ
ฮัดชิว ฮัดชิวทีหนึ่งนี่สะเทือนแสบไปทั้ง
เออ มันจะแสบมาก แล้วก็ แล้วก็แม่ก็รู้สึกไปเองว่า เออ ตัว เป็นไข้หรือเปล่า ดูตัวรุมๆ แม่เอาที่วัดไข้วัดตัวเองตลอดเวลาเลยนะ ไม่ ไม่มีไข้ มีไข้ไหม หนูก็ไม่มีไม่มีไข้
อ้าวหนูคิดว่าตัวเองมี
ได้เวลาละ อันนี้ของ ของป๊า น้ำลาย อันนี้ของแม่กับพิมพ์ เดี๋ยวทำการ test test กันจัดๆตรงนี้เลยนะ
ด้วย ผลตอนนี้นะคะก็คือหนูหนึ่งขีดแม่หนึ่งขีดของป๊าเนี่ย ยังไม่เห็นอะไรเลยเห็นหนึ่งขีดจางๆนะคะ
ป๊า
จางมากๆ
เห็นเหรอเออเอาเอาเห็นจัง
อันที่เป็น control อ่ะ ก็ยังไม่เห็นขึ้น แต่อาการนี่เหมือนป่วยกันแล้วนะ เราคิดไปเองเหรอ แต่ทำไมเพื่อนพิมพ์เขาขึ้นแล้วว่ะ
คือจะทำยังไงคะเนี่ยจริงๆอะอยากให้มันขึ้นนะคะ จะได้แบบว่าเออจะได้รู้ว่าต้องทำยังไง
คือ
เพราะว่าอย่างเงี้ยมันมีอาการพี่ทรายก็ติดเพื่อนก็ติดอ่ะแต่ว่าเรายังไม่ติดเนี่ยนี่ทำไงเนี่ย
มันเรียกว่ามันคือมันค้างคาไงก็คือว่าอาการมันมีแล้วมันก็อึกสองขีดมาเลยจะได้ไปหาหมอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอาการเนี่ย
แล้วให้ให้หมอฉีดไอ้ไม่ให้ให้หมอให้ยามากินอย่างเงี้ย
อาการเนี่ยสมมติว่าถ้าพี่สายไม่ติดนะอ่าแคมุนคิดว่าอาการนี้คือเป็นไหม
แม่แม่เป็นอย่างเงี้ยเกือบทุกวันอยู่แล้วอะแบบเนี้ย
นั่นน่ะสิมันรู้ว่า
แต่ว่าหนูไม่เคย
มันสะกดจิตตัวเองไง
หนูไม่เคยเจ็บคอแบบนี้อะคะ
แต่นี่เขาเจ็บคอไงสมมุติถ้าว่าไม่มีเอ่อความเสี่ยงเลยอะ
ไม่เคยป่วยแบบเนี้ย
แม่จะอาจจะคิดว่าแม่ไม่ได้เป็นไรเพราะว่าแม่ช่วงเนี้ยตั้งแต่ช่วง สามสี่ วันที่ผ่านมาแม่เหมือนแพ้อากาศนะแล้วก็เป็นไอมีน้ำมูกไอจามอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไอแคกๆอากาศเปลี่ยนปุ๊บไออากาศเปลี่ยนปุ๊บไออย่างเงี้ย
ไอ้ที่เวลาหนู
ตลอดเลยอืม
ฮัดชิ่วอย่างเงี้ยก็ไม่ได้คิดอะไรเพราะก็เป็นภูมิแพ้อยู่แล้ว แต่ว่าไม่เคยเจ็บคอแบบเนี้ยเคยแต่แบบไอไอไม่เคยเจ็บคอ
เขาเจ็บคอแต่แม่แม่ก็ว่าแม่ก็ไม่ได้ต่างจากปกติคือเมื่อกี้ที่คุยกับพี่สายก็ถามเขาไปว่าหมอให้ยาอะไรมาบ้างก็คือรักษาตามอาการยาลดน้ำมูกยาแก้ไอละลายเสมหะอะไรพวกนี้นะแล้วก็ไม่ได้ให้ฟาวิหรือไม่ได้ให้ฟ้าทลายโจรแต่ว่าพี่สายเขาก็กินฟ้าทลายโจรเองมีคนหนึ่งที่บ้านเรานะที่ไม่ได้มีความเสี่ยงเลยคือนัชชารอดหวุดหวิดมากเขาอะไปวันเสาร์แล้วพอวันอาทิตย์ก็บอกอ่างั้นไม่ต้องไปให้เขาพักไม่ต้องไป
ก็เลยโชคดีเลย
เขาก็เลยไม่โชคเขาก็เลยโชคดีเลยครั้งนี้ก็เลยคือไม่เป็นผู้ผู้เสี่ยงเลยเขาก็เลยแม่ก็เลยให้เขากลับไปห้องไม่ต้องมาทำงานส่วนครั้งก่อนนั้นน่ะที่พ่อนัชชาติดอ่ะก็คือเป็นช่วงที่นัชชากับพี่สามาอยู่ที่นี่แล้วพ่อเขาติดมาเขาก็เลยไม่ติด
โชคดีมากนะชา
เออโชคดีมากเนี่ยหวุดหวิดไปมาเลยไม่ได้เป็นผู้เสี่ยงแต่ดีแล้วเพราะว่านัชชาเป็นเด็กน้อยเขายังไม่ได้ฉีดวัคซีนเออแต่เนี่ยจริงๆพวกนี้ฉีดกันหมดแล้วนี่สี่สี่สามพรุ่งนี้จะมาแจ้งข่าวนะ
ว่าเป็นยังไงนะคะสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายอย่าลืมให้กดไลค์กดแชร์บ๊ายบาย
เออ เออเดี๋ยวผลแบบนี้เราอาจจะหายป่วยแล้วนะเออรู้สึกหายใจคล่อง